นี่ครับ อาการที่แถวนี้นะครับ มีควายนะครับ ตัวแม่นะครับขึ้นนะครับ เขาก็สิอ้วนอัวนะครับ สิฮ้องหานะครับ นี่นะครับ อาการเขาก็สิเป็นทรงนี้นะครับ สงสัยจะมาจากทางคุ้มวัดมั้งครับ ยามลมโชยมานะครับ กินไอ้ฮอร์โมนตัวแม่นะครับ ที่ปล่อยมานะครับ เป็นระยะระยะนะครับ มื้อนี้ต้องผูกไว้ เชือกไว้ดีๆ นะครับ บ่ซั้นไปหาเขาอีกแท้นะครับ เบิ่งครับ ได้กลิ่นตัวแม่นะครับ ขึ้นนะครับ สิย่างวนแบบนี้นะครับ อยู่เบิดมื้อนะครับ ฮ้องหานะครับ แล้วก็ย่างวนสิออกประตูนะครับ ประตูเหล็กนะครับ